สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมปิตุเพวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้ารถโทมิก้า Ferrari Enzo นะครับ คันสีเงินคันนี้เลยครับ Ferrari Enzo สีเงินเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ New สองพันสิบเก้า คือปีที่ผ่านมาหนึ่งปีแล้วแหละ เขาก็มีข้างบนก็จะมีคำว่า Ferrari แล้วก็มีรูปม้าครับ แล้วก็รถก็จะเป็นครับ และเอ่อตอนคือผมจะบอกว่าตอนที่ผมแกะพัสดุที่สั่งเจ้าพวกนี้มาใช่ไหม ผมลืมผมบอกจำนวนของรถรถ เอฟ สี่สิบ สีน้ำเงินกับรถ Enzo คันนี้ผิดครับ จริงๆมันไม่ใช่ หมื่นห้าร้อย คัน แต่เป็น หมื่นห้าพัน คันครับ ต้องขออภัยด้วยครับโอ้หนึ่งต่อหกสิบสองครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ โทมิก้าอะไรเนี่ย ลองแกะดูกันแกะยากอย่างนี้โอเค เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวดูรถข้างในกัน เขาก็จะใส่แบบถุงซองอย่างนี้ให้เลย นี่ครับ รถก็จะประมาณนี้ครับ โซ่สีเงิน สีเงินสวยมากเลยนะครับ ล้อแบบล้อแบบรถโทมิก้าแบบเหล็ก รถเหล็กนะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีตรา Ferrari ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกมั้ง น่าจะใช่พลาสติก ส่วนพวงมาลัยคันนี้อยู่ฝั่งเอ่อฝั่งไหนกระจกมันมืดมากมองไม่เห็น ฝั่งซ้ายนะครับคันนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะฝั่งเป็นอยู่ฝั่งซ้ายครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นไฟท้ายแบบสี่มีช่องแบบนี้ แล้วก็มีท่อไอเสียสี่ช่องตรงนี้ครับ ก็มีรูปม้าอีกแล้วครับ สัญลักษณ์ของ Ferrari นะครับ เป็นม้าเท่านั้น ต้องเป็นม้าลำม้าที่มันยกนะครับ มาดูใต้ล่างกันนะครับ เอ่อ อ้าว ตอนนี้ถูก เอ่อ made in เวียดนามครับ ผลิตจากประเทศเวียดนาม อันนี้เขาบอกว่า in make in เวียดนามนะครับ แปลว่าผลิตจากประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับ ครับ แล้วก็มีโทมิก้าอยู่ตรงข้างบนเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ อัตราหนึ่งต่อหกสิบสอง ปีสองพันสิบแปด ครับ ก็น่าเป็นปีที่ผลิตเจ้าคันนี้นะครับ เป็นของเล่น ตรงนี้ก็จะมีรูปสัญลักษณ์ของม้าลำพองอีกนะครับ ครับ น่าเสียดายตรงที่ว่าเปิดประตูไม่ได้ ถ้าเปิดได้นี่น่าจะเท่น่าดู แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ส่วนการวิ่งก็ถือว่าวิ่งดีใช้ได้นะครับ ระบบโช้คอัพก็ถือว่าโอเคเลย อยู่ในระดับโอเค โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่จะได้ไม่ พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Print to Play ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากให้รีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ